สวัสดีทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เขาทีมาบ่งตลาดคนขายส่งมงไม้ทุกคนอยู่บ้านสีไขนะ่เนาะเมืองสีคตบอกน้นเราไปจันทร์ทุกคนเนาะเขาเข้ามานี่จะเป็นตลาดมไม้สดเนาะหนองหน่องแต่งแล้วสีไข่แล้วเขาน่าจะหูนะ้เนาะหลายคนน่าจะหู้ทุกคนเดี๋ยวพาทุกท่านรอบมือ,อกกเป็นตลาดขายมไม้ขายยกขายย่อย มีหัวกระเทียมเวียดนามโอ้หลายเลยแต่วเขามานี่ตุนแรงกแล้วนะเขาเจ้าปิดแล้วทุกคนหัวกระเทียมร้ายเนละรถขนส่งเขาเ้าไปเป็นรถอันนี้มาที่จีนด้น่หนึโอ้โอสซนตรงนี้หัวพักบวัวแดงเป็นคนเวียดนามนะที่ทาขายแต่วห้านเขาเจ้าปิดแล้วทุกคน คนงปิดแล้วนะทุกคนโอ้เมื่อหน้ากันทุกคนมาถ่ายตอนที่เขาจะำท่าน กว้างขวางยูเข้ามาทุกคน่าตะก,กาใส่มางไม้เนาะหลายเลยเขาจะผิดเดยอะเขามา ขาเจ้าปิดแล้วนะเขาเข้ามาปิดารณาแล้ว<ฮะ>เดี๋ยวมุนามา่นหน้ามาถ่ายตอนที่ขาเจ้าบสถ์ทันปิดให้ทุกคนได้เบล่งทุกคนอันนี้เป็นตลาดขายส่งขายยกเนาะขายย่อย,ย รับที่นี้ประมาณนี้ทุกคนเนาะขอจะปิดซ้ำเดี๋ยวโอกาสหน้าถ่ายใหม่เนาะเดี๋ยวถบกันใหม่ทุกคน